สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ กระผม ครูเจนพดล กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน บรรดา เอฟ ซี ทั้งหลาย พี่น้อง ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังต่างๆนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันนวมินทร์มหาราชครับ ตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นะครับ ขอดึง ผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ ช่วง เรื่องเล่าของผมเองนะครับ เป็นเรื่องเล่าของครูเองนะครับ มาวันนี้จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ การ ที่เราจะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมุมมองหรือปรับเปลี่ยน สังคมหรือปรับเปลี่ยนกระบวนการอะไรต่างๆนะครับ มามารับชมและรับฟังกันก่อนนะครับ มีวันหนึ่งนะครับผม เป็นวันหยุดนะจำได้วันหยุดประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จำไม่ได้ ก็ได้มีเวลาว่างช่วงเย็นๆนะครับ ผมได้ซื้อ พระ พระที่ปลายมันโค้งๆนะครับมีดปลายโค้งที่เอาไปยึดติด กับไม้ยาวๆนะครับมีลักษณะคล้ายๆพระแสงคอง้าวนะครับ ก็ใช้ในการฟันไม้ฟันหญ้าที่ที่มันที่มันสูงที่มันลึกที่เราเข้าไม่ถึงนะครับก็ได้นำมาฟันหญ้าบริเวณหน้าบ้านตัวเอง พอฟันหน้าบ้านตัวเองเสร็จแล้ว พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับ ก็ นำไปฟันเพื่อแผ่ให้กับบ้านข้างเคียง ฟันฟันฟันไป ฟันหญ้าฟันหญ้าก็ฟันตามธรรมดานะฟันต่ำๆฟันคล้ายๆไดรฟ์กอล์ฟเลยครับเป็น บิดเอวบิดเอวไป เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ ก็ มีต้นไม้อยู่ข้างทางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองจุดห้า นิ้วถึง สาม นิ้วนะครับ ก็ได้ รวมพลังนะครับรวมพลังไว้ที่เอว บิดตัวไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับฟันลงไปเต็มแรง ในลักษณะที่ ตั้งฉากกับตัวลำไม้พอดีตัวต้นไม้ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะครับ ฟันไปปึ๊ก สุดแรงนะครับ สะท้านไปทั้งตัวครับผลปรากฏว่า แทบไม่เข้าเลยครับเข้าไปประมาณ สองสาม มิลไม่ถึงครึ่งเซนติเมตร เอาใหม่ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองมีการปรับองศาเป็นสี่สิบห้าองศา กะ มุมกะองศากะแรงสุดแรงเกิดเหมือนเดิมครับ แต่ฟันให้เฉียงกับตัวต้นไม้ประมาณสี่สิบห้าองศา ฟันลงไป ปึ๊ก ผลปรากฏว่า เข้าเยอะกว่าครั้งครั้งแรกนิดเดียวครับประมาณหนึ่งเซนติเมตร อ่ะก็ คิดสิครับพินิจพิจารณาเอ จะทำยังไงดีให้สามารถฟันฉับเดียวขาด ก็เลยลอง คิดว่าฟันให้มันเฉียงเฉียงเฉียงกับตัวลำไม้ที่สุดมันจะเป็นไปได้ไหม ก็เลยลองเล็งเล็งองศาที่มัน เฉียงกับตัวลำไม้ที่สุด น่าจะทำมุมกับตัวต้นไม้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา ก็ฟันลงไปสุดแรงฟวบ ผลปรากฏว่า ฉับเดียวเกือบขาดครับ ฟันเข้าไป ประมาณว่า เกินครึ่ง ผ่าครึ่งลำไม้เรียบร้อยแล้วประมาณเข้าเนื้อไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ฟันอีก สองสาม ทีก็ขาดจากกัน